สวัสดีครับโรงเรียนบ้านบางกง ได้ดาเนินงานตามนโยบายห้องเรียนคุณภาพของสานักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบรีเขต2การดําเนินงานของเรานั้นจะเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายโดยมีคณะครูและบุละคลากรทางการศึกษาทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีการดําเนินงานห้องเรียนคุณภาพนั้นจะประกอบด้วยองค์ประกอบ5ด้านด้วยกันด้านที่1ด้านคุณภาพครูด้านที่2ด้านคุณภาพผู้เรียนซึ่งโรงเรียนของเรานั้นได้แบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันคือระดับประถม วระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่5และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่6ทั้งสาระดับนี้ได้ดําเนินการอย่างเข้มข้นโดยมีเกณฑ์และองค์ประกอบต่างๆเข้ามาเป็นตัวชี้วัดในด้านที่3ด้านคุณภาพห้องเรียนด้านที่4ี่ ด้านคุณภาพผู้บริหารและด้านที่5ด้านผู้สนับสนุนการศึกษาซึ่งแต่ละองค์ประกอบแต่ละด้านนั้นคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทุ่มเทและได้ดําเนินการอย่างมีคุณภาพต่อไปนี้ท่านจะได้รับชมการดําเนินงานห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านบางกงเขาเรียนเชิญครับห้องเรียนคุณภาพชั้นป .6 กทับหนึ่งจุดเน้นการเขียนเรื่องตามจินตนาการโดยคุณครูธนวัตรยอดชมพู คุณครูธนกิจแตนสุยคุณครูประจำชั้นป .6 ทับ1 ลองไปฟังความคิดเห็นของนักเรียนชั้นป .6 ทับหกันครับที่ได้ฝึกการเขียนเรื่องตามจินตนาการสวัสดีค่ะูชื่อเด็กหญิงธีตาพรโสภาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ทับ1การเขียนภาพตามจินตนาการทำให้ได้สะกดคำเขียนลายมือการสื่อสารต่างๆและได้รับความรู้ สวัสดีครับผมเที่ยวเด็กชายสมพงศิริรัตน์ชั้นประถมศึกษาที่ที่6ทับหนึ่งการเรียนภาษาไทยและได้เขียนเรื่องจากภาพทําให้ผมเรียนภาษาไทยได้เก่งขึ้นครับและสะกดคําได้ถูกต้องมากขึ้นผมมีความสุขมากๆครับจากการที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาของเรานั้นได้ทุ่มเททั้งความรู้และความสามารถเพื่อที่จะทําให้เกิดห้องเรียนที่มีคุณภาพซึ่งจะส่งผลทําให้องค์ประกอบในแต่ละด้านตามเกณฑ์ที่กําหนดในตัวชี้วัดต่างๆประสบผลสําเร็จดังต่อไปนี้ด้านที่1นด้คุณภาพครูคุณครูมีการแต่งกายสุภาพรักเด็กใช้ภาษาการพูดที่มีความสุภาพเรียบร้อยเป็นแบบอย่างที่ดี มีเอกสารประจำชั้นเรียนประจำวิชาอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบันมีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอมีการออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้มีรายงานผลการพัฒนาคุณภาพเด็กเป็นรายบุคคลเพื่อให้ผู้ปกครองทราบในด้านที่ 2. ด้านคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัยจํนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินชิ้นงานและการพัฒนากล้ามเนื้อมือสูงกว่าเป้าหมายที่กํหนด ร้อยละ60ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1- ถึงปีที่5มีค่าเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการอ่านคำพื้นฐานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละ60ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่าเ huh? ฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการเขียนเรื่องตามจินตนาการสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละ60เด็กมีระเบียบวินัย มีการแต่งกายที่สุภาพสะอาดและถูกสุขอนามัยแสดงออกถึงความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนกล้าสแสดงออกมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสในด้านที่3ด้านคุณภาพห้องเรียนห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดมีมุมส่งเสริมการอ่านโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนและคุณครูมีความสะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยขูดขีดมีป้ายนิเทศเชื่อมโยงเหตุการณ์และการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันมีสื่อ อุปกรณ์ที่ส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กอย่างเหมาะสมในด้านที่4ด้านคุณภาพผู้บริหารผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำทางวิชาการและผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงสนับสนุนให้คำปรึกษาสร้างขวัมกำลังใจให้แก่ครูใช้กระบวนการการบริหารการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และด้านสุดท้ายด้านที่5ผู้สนับสนุนการศึกษาประกอบด้วยผู้ปกครองและผู้มีส่วนร่วมในหน่วยง,งานต่างๆได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนได้เป็นอย่างดีโรงเรียนของเราหวังว่าห้องเรียนคุณภาพที่ได้เกิดขึ้นณขณะนี้จะส่งผลให้ผู้เรียนของเราเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างมีคุณภาพเรียนอย่างมีความสุข เป็นเด็กที่มีคุณธรรมและมีความรู้เป็นอย่างดีขอขอบคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงสวัสดีครับ